สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทีวีภูมิภาคไทย พี บี เอส ทีวีจออีสานทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่ง ช่วงเวลาที่จะนำทุกท่านไปสัมผัสและเรียนรู้เรื่องราวในดินแดนอีสานค่ะ คุณผู้ชมคะการรณรงค์การลดอุบัติเหตุบนท้องถนนของหน่วยงานภาครัฐและเอกชนมีมาให้เราเห็นอย่างต่อเนื่องนะคะและได้มีการพัฒนาโครงการต่างๆเหล่านี้ลงสู่พื้นที่ชุมชนมากขึ้นค่ะ เพื่อเป็นการสร้างวัฒนธรรมชุมชนในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนนโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลต่างๆค่ะกับปฏิบัติการสานพลังชุมชนถนนปลอดภัยค่ะ
ท่านหน่วยงานไม่ได้และให้ความสำคัญกับการประกาศเห็นตำบลประกาศที่ตำบลที่
ปฏิบัติการถนนสายสองสี่เป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมขับเคลื่อนเพื่อสร้างรูปแบบชุมชนปลอดภัยโดยยึดพื้นที่ตลอดเส้นทางสายสองสี่ของคนในแต่ละชุมชนตามถนนสายหลักที่ประชาชนใช้สัญจรมุ่งหน้าเข้าสู่ประตูดินแดนที่ราบสูงค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยบนถนนสายสองสี่นี่นะฮะเอ่อมันเป็นพื้นที่ถนนทางหลวงแผ่นดินที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูงและคงเป็นที่ทราบดีต่อสาธารณะแล้วว่าอย่างกรณีตั้งแต่มกราถึงมีนาที่ผ่านมาสามเดือนเนี่ยนะฮะ ในพื้นที่ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยฮะพื้นที่สายสองสี่เนี่ยโดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีผู้เสียชีวิตไปแล้วร่วมยี่สิบกว่ารายนะฮะซึ่งเป็นพื้นที่ที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงและเสียชีวิตมาก เออทางนี้เนี่ยเราเห็นว่า มันจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมาสร้างความตระหนักร่วมนะครับก็คือว่าทำอย่างไรที่ให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้คนในการเฝ้าระวังภัยของที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ และก็โดยเฉพาะมันจะมีสองส่วนครับท่านก็คือว่าบนบนถนนสายหลักเลยเนี่ยอันนี้เป็นภารกิจของทางราชการทางทางตำรวจทางหลวงอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราเชื่อว่ามันคงมีความเสี่ยงเกิดขึ้นต่อไปมากๆขึ้นเพราะว่าปัจจัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเนี่ยณวันนี้มันยังไม่ลดเลยโดยเฉพาะจำนวนรถที่มากขึ้นเรื่อยๆตามนโยบายนะครับแต่แต่จำนวนเส้นทางหรือพื้นผิวถนนเนี่ยมันอยู่เท่าเดิมแต่จำนวนรถมากขึ้นอันนี้ทำให้เกิดอุบัติเหตุมากมากแน่นอน
การดำเนินงานปฏิบัติการถนนสายสองสี่สานพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัยนำร่องที่จังหวัดสุรินทร์ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นครั้งแรกค่ะ และเมื่อช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีเดียวกันนี้ สถิติการเกิดอุบัติเหตุบนถนนสาย สองสี่ จากการรวบรวมข้อมูลขององค์กรงดเหล้าภาคอีสานตอนล่าง ร่วมกับสสส ที่จัดขึ้น พบว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้น สามสิบสอง ครั้ง บาดเจ็บ ยี่สิบหก ราย และเสียชีวิต หนึ่ง รายค่ะ
แต่สิ่งที่เราทดลองทำเมื่อตอนปีใหม่ไม่ใช่ทดลองนะครับการมีส่วนร่วมในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ย ตายห้าศพเมื่อปีห้าสี่แต่ปีใหม่ปีห้าห้าเนี่ยตายเพียงเพียงเพียงสองรายอุบัติเหตุนี่แปดสิบหกลดเหลือแค่สามสิบครั้ง จำนวนอุบัติเหตุนะครับ ถามว่าทำมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงก็คือว่าหนึ่งก็คือว่า ในท้องถิ่นทั้งสิบห้าอบตในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ตอนปีใหม่ พบร่วมกันว่าเพราะเนื่องจากมีความเร็วสูงในพื้นที่ถนนเนี่ยนะฮะตั้งแต่นางรองออกมาแล้วเนี่ยถ้าแซงได้ก็แซงนะครับถ้าแซงไม่พ้นทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงเนี่ยนะครับจึงทำให้เกิดเรื่องใหม่ก็คือว่าไปช่วยกันชะลอในเขตพื้นที่ตำบลของตัวเองคุยกับตำรวจและวางกรวยไฟอะไรทั้งหลายนะทำให้เกิดการชะลอเมื่อรถชะลอเนี่ยทำให้อุบัติเหตุจะลดลงอันนี้สิ่งสิ่งที่เราพบพบเห็นบนถนนสายหลักนะครับ
ถนนสาย สองสี่ เป็นเส้นทางตั้งแต่แยกต่างระดับอำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา มุ่งหน้าไปยังจังหวัดบุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และไปจนถึงตัวเมืองจังหวัดอุบลราชธานี หรือถนนเดชอุดมนั่นเองค่ะ มีระยะทางกว่า สี่ร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร ใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ เก้า ชั่วโมงค่ะ และตลอดเส้นทางหลักจะมีจุดเสี่ยง เช่นทางร่วมทางแยกเข้าสู่ชุมชน จึงมีการบูรณาการร่วมกับชุมชน สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัย เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุค่ะ
ส่วนบนถนนสายรองซึ่งเป็นหน้าที่หลักของท้องถิ่นอบตอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมีปัจจัยเสี่ยงที่เราเห็นพบเจอเจอบ่อยก็คือว่าข้อมูลของจังหวัดสุรินทร์เนี่ยตัวเลขที่เกิดจาก การอุบัติเหตุประจำปีทุกเทศกาลนะฮะก็คือว่ามอเตอร์ไซค์เมาไม่ใส่หมวกแล้วก็กับเรื่องเด็กเยาวชนนี้ยังคงเป็นตัวเลขที่สูงต่อไปนะครับเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยดังนั้นจึงเราจึงเห็นว่า ใครจะรู้ปัญหามากก็คือท้องคนท้องถิ่นนั่นแหละจะรู้ปัญหาตัวเองคนจะคนจะบล็อกคนของตัวเองยังไงไม่ใช่ห้ามปรามอย่างเดียวนะครับหมายถึงว่าลดปัจจัยเสี่ยงของตัวเองยังไงบ้างภายใต้มาตรการทางทางสังคมเขาเข้ามาช่วยเหลือควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายที่ทางการบังคับใช้อะครับ
นำมาตรงนี้แล้วก็มาบวกในวันสงกรานต์
ฟันเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนปฏิบัติการถนนสาย สองสี่ สานพลังชุมชนสร้างถนนปลอดภัย คือคนในท้องถิ่นที่ต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพ สร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายต่างๆ ทั้งตำรวจ สถานศึกษา พระสงฆ์ ผู้สูงอายุ ผู้ประกอบการต่างๆ และครอบครัวในชุมชน ทำประชาคมเพื่อให้ทุกคนได้รับรู้ร่วมกัน และสร้างกฎกติกาเพื่อปฏิบัติการร่วมกัน สร้างวัฒนธรรมแห่งความปลอดภัยที่มีความเสี่ยงในช่วงเทศกาลค่ะ
ไม่
ชาวบ้านก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเขาได้ทำอะไรบ้าง แล้วผลเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเราก็หยิบเอาเรื่องราวของการดำเนินการตรงนี้มาขยับขยายยกระดับที่จะสร้าง นะการสร้างวัฒนธรรมไม่ใช่สร้างแค่วันเดียวหรือช่วงเทศกาลเดียวแล้วมันจะเป็นนะมันจะต้องใช้เวลาแล้วก็มีความต่อเนื่อง นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการการการมีส่วนร่วมจะขยับยกระดับกันไปเรื่อยๆเข้มข้นยิ่งขึ้นนะทั้งจากระดับตำบลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นประชาคมอำเภอสร้างวัฒนธรรมชุมชนปลอดภัย แล้วก็ถักทอตลอดสายสองสี่ห้าจังหวัดร่วมกัน มีการเรียนรู้ร่วมกัน และมีการศึกษานะศึกษาศึกษา พัฒนาการในการหาวิธีการที่เหมาะสมมาทำงาน เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
และลูกอีสานวันนี้ของเราเป็นเรื่องราวของหนุ่มเกษตรกรแรงงานไทยที่ไปใช้ชีวิตยังประเทศอิสราเอลกว่า ห้า ปีค่ะ เมื่อหมดสัญญาว่าจ้างก็ได้เดินทางกลับสู่บ้านเกิดจังหวัดอุดรธานี มาทำการเกษตรแบบพอเพียง ก็ได้นำเอาประสบการณ์การเกษตรจากเมืองนอกมาพัฒนารูปแบบการเกษตรของตนเอง ติดตามได้ในตอนนาของเฮาค่ะ
พื้นที่กว่าสามไร่หม่องนี้เด้อครับถูกแบ่งสรรปันส่วนออกเป็นพื้นที่ทางการเกษตร แบบพอเพียงของอ้ายอภิศักดิ์ศรีสุนทรหนุ่มแรงงานเกษตรจากประเทศอิสราเอล ได้นำเอาประสบการณ์จากเมืองนอกเมืองนาทางพุ่นละครับ มาเป็นการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ขุดสระเลี้ยงปลา ปลูกเห็ดขาย เป็นรายได้ที่นำมาเลี้ยงครอบครัวครับ
และดวงดาวไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ
มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เพราะว่า
กลับมาเองกา
รุ่นน้อย เป็ดน้อยนี่ก็เป็นหัวอาหารอ่อน
หัวใจไทเฮาอีสานสิไปอยู่ไส
อาหารบด
ไกลปานใด ใจมันก็สิคิดพ้อบ้านเกิด อยู่ในหัวอกลึกๆ ก็คืออ้ายอภิศักดิ์นี่ล่ะครับ ที่คิดฮอดลูกฮอดเมียบวกกับสัญญาที่ว่าจ้างหมดลง เดินหน้ากลับมาสู่ชีวิตอยู่บ้านเกิดครับ
หน้าบ้านเรานั้น ที่เป็นของสำคัญเกินสิ่งใดๆ
ทุกคนก็ต้องกลับมาอยู่เมืองไทยครับผมกลับมาอยู่กับครอบครัวกับลูกกับเมียครับผมต้องกลับ ก็เพราะว่าไปอยู่พู้นมันมีสัญญาเดะครับผมสัญญาก็คือว่าตอนนี้คือว่ารัฐบาลไทยออกสัญญาให้แรงงานไทยไปเฮ็ดงานยังประเทศอิสราเอล ก็คือว่าห้าปี นะครับห้าปีพอครบห้าปีแล้วเราต้องกลับมาบ้านเรา บ่สามารถที่จะกลับคืนไปได้อีก นะครับผมมันเป็นข้อกฎหมาย เราไปเฮ็ดงานอยู่พู้นห้าปีแล้วแล้วก็ ที่กลับคืนมาก็เพราะว่า อ่า เป็นห่วงลูกห่วงเมียอยากมาอยู่กับครอบครัวนะครับผม อยากมาอยู่กับครอบครัวมาสร้าง สร้างบ้านมา เฮ็ดเกษตรนะครับผม เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่บ้านเราจั่งซี้นะ เพราะว่าเราก็ไปหาทุนมาแล้วสักระยะหนึ่ง กลับคืนมาอยู่บ้านก็ เอาทุนมาประกอบการจั่งซี้นะครับผม
หัวใจที่มุ่งมั่นที่เลือกสิไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกก็เพื่อสิให้ได้เงินมาจุนเจือครอบครัวให้หลายขึ้น ความหวังและความจริงที่ได้ไปเฮ็ดงานอยู่ทางคุณมันก็ต้องต่างกันแน่ล่ะครับ เพราะมันคนละบ้านคนละเมืองกันเนาะครับเนาะ
ชีวิตอยู่เมืองนอกมันก็เหมือนกับว่าถ้าเราบ่เฮ็ดก็บ่ได้นะครับผม ก็คือว่าเราต้อง ตื่นตั้งแต่ตีห้า คือว่ามาหุงหาอาหารกินเอง แล้วก็เริ่มเฮ็ดงานหกโมงเช้า ขั้นต่ำก็คือว่าวันหนึ่งแปดชั่วโมงนะครับผม ถ้าเฮ็ดงานหกโมงเช้านี่ฮอดบ่ายสองโมงครึ่งนี่จะเป็นแปดชั่วโมง แปดชั่วโมงหมายถึงว่าค่าแรงหนึ่งวันนะครับผม หลังจากนั้นก็เป็นชั่วโมง โอ ที ชั่วโมง overtime ก็ แล้วแต่ช่วงคือกัน แต่ว่าขั้นต่ำนี่มื้อหนึ่งจะบ่ขาดอยู่สองชั่วโมง ก็คือว่าเบ็ดเสร็จแล้วเราไปเฮ็ดงานอยู่พู้นก็คือว่ามื้อหนึ่งขั้นต่ำคือสิบชั่วโมง นะครับผม เดือนหนึ่งจะทำงานทั้งหมดประมาณยี่สิบห้าถึงยี่สิบหกวัน อาทิตย์หนึ่งก็ทำงานหกวัน
รู้ว่าไปอิสราเอลอะหนัก แล้วงานส่วนมากจะเป็นงานเกษตร และเพิ่นก็เป็นคนที่แบบว่า บ่เคยที่จะเฮ็ดเกษตร ทุกครั้งก็จะเรียน เรียนมาก็จะจบมาก็คือทำงาน ทำงานก็คือเป็นหัวหน้าคนเลย เป็นผู้จัดการเลย เป็นลูกน้องนิดเดียว แป๊บเดียว ขึ้นเป็นหัวหน้าแบบ ก็เลยคิดว่าไปจะได้พอปีบ่ ก็คิดกันอยู่ว่า คือเก่งแท้ไปอยู่จนแบบปานนั้น
ค่าจ้างแรงงานที่ไปอยู่เมืองนอกก็สิได้หลายกว่าอยู่บ้านเฮาแต่ผู้อยู่ทางบ้านนี่ติก็ต่างเป็นห่วงก็ย้อนว่าไปอยู่ต่างถิ่นดาครับ พออ้ายแล้วกลับมาบ้านก็สิเกิดความสุขใจของคนในครอบครัวกับการได้กลับมาอยู่ใกล้ชิดกันอีกเทื่อครับ
ถึงเราจะมีเงินบางส่วนซี้นะครับผม โดยความรู้พื้นฐานของบ้านเราเนี่ยก็คือว่าผมก็เป็นลูกชาวนานะครับผม พ่อแม่ก็พาเฮ็ดไร่เฮ็ดนามา ก็เลยเห็นว่า ถ้าเรามีบ้านอยู่สักหลังหนึ่งแล้วเราบ่มีหนี้มีสิน นะครับผม เราก็มาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงฟาร์มเห็ดฟาร์มไก่มีบ่อปลาก็ เฮ็ดตามแบบคล้ายคล้ายกับเศรษฐกิจพอเพียงซี้นะครับผม มีอยู่มีกินเหลือกินก็เอาไปขาย มันก็น่าจะดีกว่านะครับผม ดีกว่าเราจะดิ้นรนไปเป็นลูกจ้างหรือว่าไปเฮ็ดงานเมืองนอกอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าอายุมากขึ้นแล้วปึ๊บเนี่ยก็ มันก็บ่เหมาะที่จะไปทำงานเมืองนอกจั่งซี้นะครับผม เพราะว่ามันใช้แรงงานเยอะนะครับผม เราน่าจะพักผ่อนอยู่กับบ้านกับลูกกับเมีย เฮ็ด เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงซี้นะครับ เพราะว่าผมก็มีนาอยู่แปดไร่นะครับ มีสระปลา มีเลี้ยงเป็ด แล้วก็มีเลี้ยงไก่ซี้นะครับ มันน่าจะอยู่ได้จั่งซี้นะครับผม
ค้าขายแบบนี้แหละ เล็กๆน้อยๆอยู่บ้านพอ พอได้อยู่แบบนี้แหละ ขอแต่ว่าบ่มีหนี้ บ่มีหนี้มีสินกลับ หนี้นายทุน บ่มีหนี้กับทางสถาบันการเงิน แค่นี้น่ะมันก็คงจะไปได้นะ เพราะว่ามันบ่ได้เป็นภาระอิหยังที่เยอะแยะ สำหรับส่วนตัวแล้วถือว่าหนี้นายทุนหนักหนา
อยู่อย่างพอเพียงใกล้ตัวความสุขยังมี อยู่อย่างพอดีไม่มีความทุกข์ร้อนในใจ สุขจริงแท้ในชีวิตคน จะค้นเจอได้ไม่ไกล อยู่ในใจของคนรู้จักเพียงพอ
การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาถูกออกแบบจากเกษตรกรผู้เป็นพ่อเป็นแม่พาเฮ็ดพาสร้างมา กลับมาบ้านอีกเทื่อก็ได้เห็นการเกษตรแบบพอเพียงอย่างที่เห็นนี่ล่ะครับ
ก็กลับมาเลย บอกคำเดียวว่ากลับมาเลย หรือจะเฮ็ดหยังก็เลยบอกกลับมาแล้วค่อยคิด กลับมาเลย บอกคำเดียวเลย ที่จริงคำนี้บอกตั้งแต่ ตั้งแต่จะมาพักแล้วบอกกลับมาเลยบ่ต้องไป มันแบบ โอ้ย บอกบ่ถูกคือกัน <laughs> ความรู้สึกยุ่ง ยุ่งยากหลายอย่างคือกัน พูดถึงก่อนจะไปก็ยุ่ง พอไปแล้วก็ยิ่งรู้ว่ายุ่งยุ่งเลย เพราะว่าส่วนตัวแล้วก็ ปกติก็บ่ได้เฮ็ดงานแล้วเนาะค่ะ ก็เลยคล้ายคล้ายกับว่าต้องใช้เงินผู้เดียว ถึงไปก็มันก็มีแต่แค่ว่า เออ เฮ็ดพอใช้ เฮ็ดพอใช้ มันก็เลยกลายเป็นแบบไปก็เสมอตัว
ก็ดีใจอยู่อย่างหนึ่งก็เป็นห่วงลูกอยู่เพราะว่าลูกก็ยังน้อยแม่นบ่ล่ะลูกหลานก็ยังน้อยอยู่มาก็สิมาหาอยู่หากินจั่งซี้เฮ็ดจั่งใดมันสิพออยู่พอกินเอ้าสร้างมันเถาะลูกได้เท่าใดก็กินเท่านั้นล่ะก็ว่าจั่งซี้ล่ะบ่ต้องขึ้นไปอีกดอกมีบ้านเราอยู่จั่งใดก็แม่นบ้านเราแท้แท้บาดนี้อือมันแม่นบ้านเพิ่นบ้านเพิ่นนั่นเฮ็ดจั่งใดแล้วเพิ่นสิเป็นสิตายเจ็บเป็นอยู่ก็บ่เห็นหน้ากันแม่นบ่ล่ะบาดนี้มาอยู่บ้านเราเป็นจั่งใดก็เห็นกันอยู่จั่งซี้ล่ะ <laughs> บ่ต้องไปอีกดอกอยู่บ้านเราหาอยู่หากินบ้านเราล่ะลำบากจั่งใดก็ช่างหัวมันมีเท่าใดก็กินเท่านั้นก็บอกลูกว่าจั่งซี้ล่ะ
สำหรับอ้ายอภิศักดิ์นี่ก็คือทางเลือกที่ดีที่สุดของคนที่ยังมีที่ดินยังมีบ้าน นี่ก็คือทรัพยากรที่สำคัญที่มีความมั่นคงที่สุดครับ
ชีวิตที่แท้จริงแต่ก่อนหน้าที่ว่าจะบ่ทันได้ไปเมืองนอกหรือว่าเรายังบ่มีครอบครัวก็วาดฝันไว้เรียนหนังสือสูงสูงแล้วก็มีการมีงานเฮ็ดเป็นรับราชการหรือว่าเป็นทหารเป็นตำรวจแต่ว่าตอนนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าหนึ่งล่ะเราก็มีครอบครัวแล้วเราก็อายุมากขึ้นก็ผ่านการชีวิตการไปเมืองนอกกลับคืนมาตอนนี้ก็คือว่าหวังอย่างเดียวก็คือว่ามีบ้านมีครอบครัวอยู่อยู่กับลูกกับเมียอย่างมีความสุขนะครับตอนนี้ก็คือแค่นี้
ทุกมื้อนี้มันจะต้องกลับคืนไปสู่ วิถีแบบแบบเก่าๆแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าจะคิดจะ ถีบหน้าขึ้นไปสูงๆเรื่อยๆอะ มันคือสังคมที่จะอยู่ได้บ่นาน เพราะว่าทุกมื้อน่ะทุกคิดเสมอเลยว่าจะต้องกลับคืนสู่สู่ชีวิตที่แบบเป็น เหมือนแต่เก่าอะค่ะ บ่รู้จะว่าจั่งใด เพราะว่าตามที่ดูเนาะ ถ้ายิ่งจะยิ่งบืนยิ่งถีบตัวเองขึ้นไปยิ่งสูงเท่าใด ค่าใช้จ่ายค่าครองชีพ แม้แต่ค่าทุกอย่างอะมันขึ้นตามตัวหมดเลย เราต้องถอยกลับคืนมาอยู่แบบวิถีแบบ แบบชาวบ้านแบบ พอเพียงน่ะค่ะ
และสัปดาห์นี้เราจะพาคุณผู้ชมไปออนซอนฝีไม้ลายมือของคุณครูธรรมรงค์แก้วโบราณค่ะ ซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในวิชาช่างศิลป์หลายแขนง เป็นผู้ที่อุทิศตนสร้างสรรค์ศิลปะประเพณีทางวัฒนธรรม กับผลงานจิตรกรรมประติมากรรมที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นอีสานค่ะ ซึ่งท่านได้สร้างสรรค์ผลงานจนได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ที่มีผลงานดีเด่นด้านวัฒนธรรมสัมพันธ์สาขาศิลปกรรมจิตรกรรมแนวประเพณี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ลายเส้นบนผนังที่กำลังเห็นอยู่นี้ คือผลงานของครูธรรมรงค์แก้วโบราณ บรรจงแต่งแต้มสีสัน ลงบนผนัง ภายในพระธาตุพนมจำลอง วัดป่าประชาสามัคคีสันติธรรม จนเกิดเป็นภาพและเรื่องราวต่างๆ จากการบอกเล่าของท่านเจ้าอาวาส เป็นภาพเทพชุมนุมและภาพผจญมาร ซึ่งเป็นเรื่องราวของพุทธประวัติที่แฝงไปด้วยหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนาค่ะ
ของผมนี่มี มีซึ่งเดี๋ยวนี้มันก็มีอยู่งานปั้น กับงานวาด โดยเฉพาะ งานวาดในตามวัดต่างๆเนี่ยของผมจะเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นอีสานยืนพื้นไว้ก่อน เช่นแม่นวาดพุทธประวัติเนี่ย การแต่งกายของผมผมก็จะให้เป็นแบบพื้นบ้านอีสาน ผมบ่ไป ผมบ่ไปแต่งกายแบบศิลปินบางคนที่เพิ่นเขียนแบบเป็นแขกเป็นหยังอยู่ เพราะว่าผมมองเห็นแล้วว่า บางทีพระเวทเดินป่าเนี่ยนั่งมาที่เดินป่า มันบ่จำเป็นต้องมีเครื่องทรงบางคนนี่เขียนเครื่องทรงไว้เต็มเลยแต่อันนั้นก็บ่ว่าเพิ่นนะครับเพิ่นก็เขียนสวย สีสันมันสวยงามมากแต่ว่าของผม ผมตัดพวกนี้ออกเอาความเป็นอีสาน ลงสีแบบม่อๆบ่ได้สีแบบฉูดฉาดโดดเด่น แล้วก็งานปั้นของผม ผมก็ปั้นในทำนองอีสานคือกัน
จิตรกรรมภาพลายเส้นอีสานเป็นศิลปะที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองการดำรงอยู่ของสังคมอีสานในอดีต ยังสามารถบ่งบอกถึงคตินิยมและความเชื่อของคนในชุมชนนั้นๆ ครูธรรมรงค์แก้วโบราณเป็นผู้ที่ซึมซับความงดงามของวัฒนธรรมอีสานมาตั้งแต่เด็ก ในฐานะลูกหลานชาวอีสานจึงมุ่งมั่นที่จะรักษาและสานต่อความดีงามต่างๆ ถ่ายทอดผ่านงานศิลปะจากความศรัทธาในพระพุทธศาสนา กลายมาเป็นผลงานวิถีชีวิต วัฒนธรรมอีสานในรูปแบบต่างๆ
ผมก็ใส่แต่ความเป็นจิตวิญญาณของความเป็นอีสาน เอาความเป็นพื้นบ้านของเราใส่เข้าไป ตามที่เคยพอเคยเห็นตั้งแต่สมัยเป็นเด็กน้อย จนฮอดปัจจุบันเนี่ยว่าเจ้าของเคยเห็นมาจั่งใด เคยไปเที่ยวไสมา เคยไปพบบ้านพี่เมืองน้องเรา บ้านญาติบ้านเจ้าของ สิ่งของเครื่องใช้ผมก็จำเอาจุดพวกนี้แหละครับมาประกอบเข้าในภาพ เฮ็ดให้เป็นเอกลักษณ์ของเป็นเจ้าของ คือ ความเป็นอีสานบ้านเรา
อย่างงานจิตรกรรมฝาผนังที่วัดหนองแวงพระอารามหลวง เป็นเรื่องราวบอกเล่าประเพณีวัฒนธรรมอีสานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวิถีชีวิตของชาวอีสาน ความเป็นอยู่อันเรียบง่ายของผู้คนในชนบท ที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมที่มีมาแต่โบราณ ครูธรรมรงค์ได้นำเอาความทรงจำลูกอีสานในอดีต มาวาดเป็นลวดลายให้ได้ชมกันค่ะ
อย่างเช่นอยู่วัดหนองแวง สั้นแรกเป็นเรื่องของฮีตสิบสองข้องสิบสี่กับประวัติเมืองขอนแก่น สั้นที่สองเป็นเรื่องของคาลัม สิ่งที่คนอีสานบ่ควรประพฤติปฏิบัติ ซึ่งบางอย่างก็เดี๋ยวนี้ก็ล้าสมัยไปแล้ว แต่ว่าเขียนเตือนความจำเอาไว้ เช่นอย่ากวาดบ้านกลางคืน เดี๋ยวนี้ มันกวาดได้ เพราะว่ากลางคืนกลางค่ำมันก็ มันบ่มืดคือเก่า มันเป็นสมัยโบราณมันใส่ตะเกียง แต่สมัยซุมื้อนี้มันมันล้าสมัยไปแล้ว แล้วก็สั้นที่สาม เป็นเรื่องเกี่ยวกับ พุทธประวัติ แต่จังอยู่วัดโพธิ์นะครับ สั้นล่างเป็นเรื่องของธรรมชาติ แล้วก็งานวาดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับปริศนาธรรม เป็นภาพประกอบ ปรัชญาของอีสาน ซึ่งเป็นคำสอนส่วนมากก็เป็นในเรื่องของคำสอนที่เกี่ยวกับ อิงเรื่องธรรมะ อิงเรื่อง ชีวิตความเป็นจริง อย่างเช่น กินแม่นปากยากแม่นท้อง เที่ยวขี่แม่นขา ก็หมายความว่าลูกเป็นคนเรียนหนังสือ แต่พ่อแม่เป็นคนยุ่งยาก เผลอๆปู่ย่าตายายก็ยุ่งยากนำอีกก็ต้องหาเงินหาทองมาช่วยกันเพื่อส่งลูกเรียน ทั้งๆที่ลูกเป็นคนเรียน ได้ความรู้เป็นลูก แต่พ่อแม่เป็นคนยุ่งยากจั่งซี้นะครับ
ตลอดเวลากว่า ยี่สิบ ปีที่คลุกคลีในงานศิลปะ ครูธรรมรงค์แก้วโบราณ มีผลงานเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมอีสานในด้านจิตรกรรม ประติมากรรม จนเป็นที่รู้จักในภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
รางวัลนี่ก็บางเที่ยก็ได้รับความเมตตาจากมหาวิทยาลัยบ้าง เช่นมหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ได้รับ รางวัลพระธาตุนาดูนทองคำ เอ่อของมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้เป็นศิลปินสัมพันธ์ ของสภาการศึกษาก็ได้รางวัล ครูภูมิปัญญารุ่นที่หกด้านศิลปกรรม ซึ่ง ก็เป็นความภาคภูมิใจครับแต่ว่าที่เพิ่นมองเห็นมองมองเห็นศิลปินพื้นบ้าน มองเห็นความเป็น ศิลปะอยู่ในในตัวของพวกคนเราเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีขึ้นมา ศิลปะแทบสิ บ่ได้เฮ็ด เพราะว่า ใช้เทคโนโลยีขึ้นมาไปถ่ายรูปเอาไปกดเอาคอมพิวเตอร์มากดเอาเป็นภาพ สวยกว่าภาพเขียนอีกแล้วก็เร็วรวดเร็วพร้อม ซึ่งเฮ็ดให้ช่างศิลป์เรานี่ ตก มีเอ่อรายได้ตกต่ำลงไปแล้วก็ หลายคนต้องเลิกประกอบอาชีพทางนี้ครับ
ปัจจุบันครูธรรมรงค์ได้นำเอาประสบการณ์ด้านศิลปะมาถ่ายทอดสู่ลูกศิษย์ลูกหาเพื่อให้เห็นคุณค่าและความสำคัญของศิลปะพื้นถิ่นอีสาน
เอ่อ รู้สึกว่าประทับใจ แล้วก็พยายามเลียนแบบเพิ่น เดี๋ยวนี้ผมพยายามเลียนแบบ แต่เพิ่นก็แนะนำเพิ่นก็คือเพิ่นสอนผมเนาะ ผมเป็นลูกศิษย์เพิ่น แต่เป็นเพื่อนกัน แต่ว่าในฐานะกัน ครูศิลป์สอนกัน ผมก็พยายามเลียนแบบ เพิ่นสิรู้สึกว่า เพิ่นสิอ่านหนังสือเกี่ยวกับ อ่า ศาสนาหลาย ประเพณี โดยเฉพาะประเพณีภาคอีสาน นะครับ เพิ่นได้จินตนาการเองเดะ สิบ่มีตัวอย่างวาดภาพบ่มีตัวอย่าง เพียงแต่บอกว่าเอาเรื่องนั้นล่ะ นี่ จั่งไอ้เรื่องไอ้ของพระพุทธเจ้าจั่งซี้ เพิ่นได้จินตนาการเองเลยบ่มีตัวอย่าง คิดเอาเอง
สำหรับงานศิลปะเราเนี่ย ถ้า ทุกคนยังมองเห็นความจำเป็น มองเห็นว่าศิลปะมีประโยชน์ ทุกคนจะต้องเรียนศิลปะ แม่นคันบ่เรียนพื้นฐาน อยู่ซื่อๆไปจับเอาปลายเหตุมันเลย คนสิบ่รู้จักศิลปะจริง ฉะนั้นศิลปะนี่จะต้องให้สอนในโรงเรียนต่อไป แล้วก็สอนค่อนข้างเข้มข้นจักหน่อย เพราะว่าเด็กน้อยบ่มีพื้นฐานคันบ่มีพื้นฐานเลยนี่ ความงามก็มองเห็นแค่ผิวเผิน
แม้งานศิลปะจะมีความหลากหลายทางด้านเทคนิคและวิธีการ คุณค่าของศิลปกรรมอีสานนี้จะไม่เลือนหาย นั่นคงเป็นเพราะการยึดถือรากเหง้าอันดีงาม และรู้จักสร้างสรรค์ให้เจริญงอกงามไปพร้อมๆกับกาลเวลาค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์หน้ารายการทีวีจออีสานจะพาไปติดตามเรื่องราวของชาติพันธุ์ผู้ไทยที่เมืองเวเรนูนครค่ะ ศิลปะวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ผู้ไทยจะน่าออนซอนแค่ไหนอย่าลืมติดตามชมได้ในสัปดาห์หน้านะคะ และถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องราวที่น่าสนใจในดินแดนอีสานหรือมีชีวิตลูกอีสานที่สามารถเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมได้สามารถแนะนำเข้ามาในรายการได้นะคะ และอย่าลืมติดตามชมรายการทีวีจออีสานได้ทุกวันพุธเวลาบ่ายโมงครึ่งค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ดิฉันกัญญารัตน์ลิ้มอำนวยลาภพร้อมด้วยทีมงานทุกคนต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ